ครับมื้อนี้ครับสิพาเฮ็ดเมนูยังไงครับ ยำไข่ยางมะตูมนะครับ เป็นไข่ต้มเมนูยังไง ที่มีวัตถุดิบอยู่ในครัวทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราจะมายำนะครับ มันก็จะแซ่บวัตถุดิบก็มีนี่ครับพระเอกมัน ไข่ต้มครับต้มแบบยางมะตูมเยิ้มๆเลยครับนี่ มือผมล้างสะอาดแล้วเด้อครับยังจับได้นี่ เยิ้มๆเลย บัดนี้ก็จะมีพวกเครื่องยำครับผมก็จะมีข่าตำตะไคร้ตำ ตะไคร้ซอย มะม่วง พวก ผักอันนี้ผมต้มแล้วนะครับมีถั่วลันเตามีแครอทมี เอ่อข้าวโพดอ่อน แล้วก็มีบักนาวเปรี้ยวนะครับแล้วก็มีเห็ด เห็ดหูหนูขาวครับอันนี้ก็แซ่บคือกันครับ แล้วก็ ใบบักกูดซอย นะครับกระเทียมตำพร้อมกับพริกไทยดำนะครับ ตัดรสด้วยน้ำตาลปี๊บ แล้วก็ใส่พริกเข้าไปแล้วก็ขิงดองครับแซ่บปรุงรสก็จะมีซีอิ๊วขาว นะครับมีน้ำปลา มี น้ำกระเทียมดองนะครับมีพริกไทยอูมามิผู้ที่ใส่ก็ใส่บ่มักก็บ่ต้องใส่แล้วก็ใส่พริกเผานะครับเดี๋ยวเชียน้ำยำเลยครับ น้ำยำก็เริ่มจากนี่ครับ ใส่พริกเผาก่อน อ่า พริกเผาเสร็จใส่กระเทียมไปเลย กระเทียม ใส่พริก ตำ กระเทียมตำ ใส่ข่าจังหน่อยหนึ่งหอมครับข่าตำ ทีนี้ก็ใส่ ใบมะกรูดซอย นะครับ แล้วก็น้ำกระเทียมดอง เทเข้าไปเป็นน้ำยำนะครับ เป็นน้ำยำ น้ำกระเทียมดองก็ใส่ความหวานนะครับ ใส่ความหวาน ใส่อูมามิจังหน่อยหนึ่ง อืม วันนี้ก็ใส่น้ำปลา แต่มาเข้มก็ใส่หลายบ่มาเข้มก็บ่ต้องใส่หลาย ชิมมังกรครับใส่รสดี พร้อมความหอม ซีอิ๊วขาว นี่ครับความกลมกล่อมกับความหอม เข้าไป ทีนี้ก็ตัดรสด้วยน้ำตาลปี๊บสักนิดนึง บ่ต้องหลายหรอกนะครับ เพราะมันหวานน้ำกระเทียมดองแล้วมันนี่ก็เปรี้ยว บักนาว ผู้นี้มักเปรี้ยวหลายก็ใส่หลายเลยครับบักนาว ใส่เข้าไปบักนาว เนี่ยผู้นี้มักเปรี้ยวหลายก็ใส่หลาย บีบเข้าไป จวดจวดครับจวดจวด นี่น้ำยำ อ้าวบัดนี้ก็คน มนุษย์นะครับมนุษย์ เนี่ยไอ้พริกเผากับน้ำตาลปี๊บนี่ละลาย นะครับเนี่ย ไอ้พริกเผากับน้ำตาลปี๊บละลาย คนให้มันเข้ากัน นี่ครับ บี้บี้บี้เนี่ยครับอืม ส่วนผสมต่างๆเครื่องเทศ ที่เราสิมายำ เป็นมันแซ่บแซ่บในน้ำยำนี่นะครับไข่ผู้ใดก็ต้มได้นะครับ ต้มให้เป็นยางมะตูมก็จับเวลาไปประมาณ สามสี่ นาทีจากน้ำเดือดเอาลงไปเลยไข่ต้องอุณหภูมิห้องก่อนนะครับ กะซั้นมันสิสุกเกินหรือว่าบ่สุก เอาผมก็มันพอดีแล้ว มันยำพอ วันนี้ผมก็สิมาเบิ่งจาน นะครับ จานไข่ที่ผมจัดผมก็ใส่นี่ไปเลยนี่ ข้าวโพดเครื่องเคียงมันนี่ พวกนี้ต้มสุกมาแล้วนี่ ข้าวโพดอ่อน เนี่ย แครอทก็เอาไว้ข้างๆแล้วล่ะครับเดี๋ยวแครอทไว้ข้างบนก็ได้เอา แครอทไว้ข้างบน อืมสวยงามถั่วลันเตา ถั่วลันเตาก็เอาไว้ข้างๆ ข้างๆนี่นะก็ได้ครับนี่ถั่วลันเตาข้างๆ อืมมันสิจานจะได้สวยงามมันนี้ก็บักม่วง บักม่วงก็อยู่หมื้อนี้ ข้างๆเครื่องเคียงแก้ม บักม่วง นี่ครับแนวกิน แนวกินเล่นเบิ่งหนังหลังข่าวช่องเจ็ดช่องสามก็ได้ครับ พอดีเลย แนวกินเล่นแซ่บๆนะครับนี่ เอาไปเลยครับนี่ครับ ตะไคร้ ใส่เข้าไปเลย ตะไคร้ซอยนี่แหละนี่แนวมันจวดนี่ ตะไคร้ซอยนี่ อืม เป็นคำเป็นคำเลยนี่ อืมมานี้ยังอีก เนี่ย โรยด้วย เนี่ยครับ โรยด้วย ใบมะกรูดซอยนี่ มันก็จะเป็นจั่งซี้ครับ สวยงาม เนี่ยครับ บัดที่นี่ก็ใส่นี่ เข้าไปเห็ดหูหนู เลี้ยงของมัน อืมเห็ดหูหนู เห็ดหูหนูขาวนะครับนี่ เลี้ยงมัน เห็ดหูหนูขาว นี่ครับใส่จักสองข้าง เลี้ยงมันนี่ เห็ดหูหนูขาว มันอีกข้างบนอีกอ้าวนี่ เลี้ยง นี่ก็ได้ อืม อืม บักม่วง แซมๆเนี่ย อืม เอาแล้วมีละ เนี่ยครับสวยงามครับเมนูกินง่ายๆครับ แซ่บๆนะครับมื้อนี้ ลองเบิ่งครับ